สวัสดีคุณผู้ชม Sportbar ทุกท่านค่ะ มาติดตามชมผลการแข่งขันฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ฤดูกาล สองพันยี่สิบห้าถึงสองพันยี่สิบหก สัปดาห์ที่ ยี่สิบเอ็ด คืนวันอังคารที่ หก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ลงแข่งขันเพียงคู่เดียวนะคะ เวสต์แฮมเปิดบ้านแพ้นอตติงแฮมฟอเรสต์ไป หนึ่ง ประตูต่อสอง โดยทางด้านเวสต์แฮมได้ประตูจากการทำเข้าประตูตัวเองของมูริโลนาทีที่ สิบสาม ฟอเรสต์ได้ สอง ประตูมาจากโดมิงเกสนาทีที่ ห้าสิบห้า และกิฟส์ไว้ยิงจุดโทษนาทีที่ แปดสิบเก้า ค่ะ ส่วนผลการแข่งขันในคืนวันพุธที่ เจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ปรากฏว่าคริสตัลพาเลซเสมอกับแอสตันวิลล่า ศูนย์ ประตูต่อ ศูนย์ ขณะที่ฟูแล่มเอาชนะเชลซีซึ่งเหลือผู้เล่นเพียงแค่ สิบ คนไป สอง ประตูต่อ หนึ่ง ฟูแล่มได้ประตูจากฮิมิเนสนาทีที่ ห้าสิบห้า วิลสันนาทีที่ แปดสิบเอ็ด ส่วนเชลซีได้ หนึ่ง ประตูมาจากดีแลบนาทีที่ เจ็ดสิบสอง เบรนท์ฟอร์ดชนะซันเดอร์แลนด์ สาม ประตูต่อ ศูนย์ เบรนท์ฟอร์ดได้ประตูมาจากเตียโก้นาทีที่ สามสิบ และนาทีที่ หกสิบห้า รวมทั้งยามาลุกนาทีที่ เจ็ดสิบสาม บอร์นมัธชนะสเปอร์ สาม ประตูต่อ สอง บอร์นมัธได้ประตูมาจากอีวานิสันนาทีที่ ยี่สิบสอง กรูปีนาทีที่ สามสิบหก เซเมนโยนาทีที่ เก้าสิบบวกห้า ส่วนสเปอร์ได้ประตูมาจากทางด้านของแตลนาทีที่ ห้า และปาลินญานาทีที่ เจ็ดสิบแปด แมนซิตี้เสมอกับไบรตัน หนึ่ง ประตูต่อ หนึ่ง แมนซิตี้ได้ประตูจากจุดโทษของฮาแลนด์นาทีที่ สี่สิบเอ็ด ไบรตันได้ หนึ่ง ประตูมาจากมิโตมะนาทีที่ หกสิบ เอเวอร์ตันซึ่งเหลือผู้เล่นเพียงแค่ เก้า คนเสมอกับวูฟแฮมตัน หนึ่ง ประตูต่อ หนึ่ง เอเวอร์ตันได้ หนึ่ง ประตูมาจากคีนนาทีที่ สิบเจ็ด วูฟได้ หนึ่ง ประตูมาจากมาเน่นาทีที่ หกสิบเก้า เบอร์ลี่เสมอกับแมนยู สอง ประตูต่อ สอง เบอร์ลี่ได้ประตูมาจากการทำเข้าประตูตัวเองของเฮเว่นนาทีที่ สิบสาม และแอนโทนีนาทีที่ หกสิบหก ส่วนแมนยูได้ สอง ประตูมาจากเชสโก้นาทีที่ ห้าสิบ และนาทีที่ หกสิบ นิวคาสเซิลเอาชนะลีด สี่ ประตูต่อ สาม นิวคาสเซิลได้ประตูมาจากบาร์นส์นาทีที่ สามสิบหก นาทีที่ เก้าสิบบวกสิบสอง โจลิงตันยิงนาทีที่ ห้าสิบสี่ และกิมาไรส์ยิงจุดโทษนาทีที่ เก้าสิบบวกหนึ่ง ส่วนลีดได้ สาม ประตูมาจากแอรอนสันนาทีที่ สามสิบสอง และ เจ็ดสิบเก้า คาเวิร์ดลูวินยิงจุดโทษนาทีที่ สี่สิบห้าบวกห้า ค่ะ ไปดูกันที่สถานการณ์ตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ฤดูกาล สองพันยี่สิบห้าถึงสองพันยี่สิบหก สัปดาห์ที่ ยี่สิบเอ็ด โดยมีเพียงแค่ สอง ทีมนะคะที่ยังไม่ลงแข่งขัน คืออาร์เซนอลกับลิเวอร์พูลซึ่งจะแข่งขันกันในคืนนี้ละค่ะ อาร์เซนอลก็ยังคงนำเป็นจ่าฝูงนะคะ มี สี่สิบแปด แต้มจากการลงแข่งไป ยี่สิบ นัด แมนซิตี้ตามมาเป็นอันดับที่สองค่ะ ยี่สิบเอ็ด นัดมี สี่สิบสาม แต้ม อันดับสาม แอสตันวิลล่า ยี่สิบเอ็ด นัด สี่สิบสาม แต้มเช่นเดียวกันนะคะ ลิเวอร์พูลอันดับที่สี่ค่ะ ลงแข่งไป ยี่สิบ นัดมี สามสิบสี่ แต้ม อันดับที่ห้า เบรนท์ฟอร์ด สามสิบสาม แต้ม อันดับหก นิวคาสเซิล สามสิบสอง แต้ม เท่ากันกับอันดับที่เจ็ด คือแมนยู อันดับที่แปด เชลซี สามสิบเอ็ด แต้ม เท่ากันกับอันดับที่เก้า คือฟูแล่ม อันดับที่สิบ ซันเดอร์แลนด์ สามสิบ แต้ม อันดับสิบเอ็ด ไบรตัน ยี่สิบเก้า แต้ม เท่ากันกับอันดับที่สิบสอง คือเอเวอร์ตัน อันดับสิบสาม คริสตัลพาเลซ ยี่สิบแปด แต้ม อันดับสิบสี่ สเปอร์ ยี่สิบเจ็ด แต้ม อันดับสิบห้า บอร์นมัธ ยี่สิบหก แต้ม อันดับสิบหก ลีด ยี่สิบสอง แต้ม อันดับสิบเจ็ด ฟอเรสต์ ยี่สิบเอ็ด แต้ม อันดับสิบแปด เวสต์แฮม สิบสี่ แต้ม อันดับสิบเก้า เบอร์ลี่ สิบสาม แต้ม และอันดับที่ยี่สิบ วูฟแฮมตัน มีเพียงแค่ เจ็ด แต้มค่ะ โปรแกรมการแข่งขันในคืนวันพฤหัสบดีที่ แปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า คู่บิ๊กแมตช์นะคะ อาร์เซนอลจะลงสนามพบกับลิเวอร์พูลเวลา สามนาฬิกา ทั้งนี้คุณผู้ชมสามารถที่จะอัปเดตโปรแกรมการแข่งขัน ผลการแข่งขัน ตารางคะแนนรวมทั้งอันดับดาวซัลโวได้ครบทุกลีกเลยนะคะ ผ่านทาง Sportbar News Channel ค่ะ